สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านนานาจักรยานนะคะ วันนี้นะคะทางร้านจะมาแนะนำเสือหมอบเกียร์ตบนะคะ ยี่ห้อ Richter นะคะ รุ่น Echo นะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นราคาเริ่มต้นเลยนะคะสำหรับเกียร์ตบนะคะ เฟรมอลูมิเนียมซ่อนสายนะคะนี่นะคะ เกียร์ตบที่มือเลยนะคะ ตะเกียบนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตะเกียบอลูมิเนียมนะคะ เป็นดิสเบรกนะคะ ดิสเบรกหน้าหลัง ไซส์ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นกระโหลกกวางนะคะ จะเป็น สามสิบสี่ทับห้าสิบ นะคะ ชุดเกียร์ด้านหลังจะเป็นเกียร์หลังสิบนะคะ สิบชั้นนะคะ นี่ค่ะ ราคาประหยัดค่ะ นี่นะคะ บอกดีไซน์สวยงามค่ะ ราคาประหยัดค่ะ รุ่นนี้เริ่มต้นนะคะ ใครสนใจสามารถสอบถามได้นะคะ โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด หก ค่ะ หรือสามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะคะ ร้านอยู่ที่บ้านดอนนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ให้จัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ราคาประหยัดมากค่ะ ไม่ถึงหมื่น แต่ได้สเปคกระโหลกกวางไปใช้แล้วนะคะ เกียร์หลังสิบขึ้นเขาสบายเลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะทางร้านแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ